สวัสดีพี่ๆเพื่อนครับวันนี้นะคนค้นพระนะครับ EP ที่ 788 นะครับ มีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันครับ รายการละ300 บาททุกรายการเลยนะครับนี่ครับรายการละ300 บาทนะครับ300 บาททุกรายการเลยนะครับ นี่ครับจตุคามนะครับ นี่กล่องเดิมๆเลยครับออกจากวัด 2,000 นะครับ นำมาแบ่งปัน300 บาทนะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมและช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จนะครับ สมเด็จวัด เกศชโยนะครับหมายเลข1นะครับ สภาพยังสวยนะครับ สมเด็จวัดเกศชโยนะครับ หมายเลข1นะครับสวยคมนะครับ ต่อไปหมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับ ด้านข้างมีรอยครูดนะครับรอยตัด หมายเลข2นะครับเป็นสมเด็จ หมายเลข3นะเป็นพระปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ปิดตาเนื้อผงคุกลักเก่าๆเลยนะครับ หมายเลข3ปิดตาเนื้อผงคุกลักนะครับ ต่อไปหมายเลข4นะครับเป็นหลวงพ่อเอียนะครับ เหรียญหลวงพ่อเอียวัดบ้านด่านนะครับหมายเลข4นะครับ สภาพสวยนะครับคมเรียบเลยนะครับ หมายเลข5นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อฉุยนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อฉุยเนื้อทองผสมนะครับ หมูเชื่อมนะครับ หมายเลข6นะครับ เป็นซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งนะครับ เป็นเนื้อดินนะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งครับหมายเลข6นะครับ หมายเลข7นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปนะครับ เหรียญหล่อหลวงพ่อไปวัดกำแพงนะครับเนื้อทองผสมนะครับ ด้านข้างมีรอยประกบนะครับ ตอกโค้ดนะครับตอกเลข2นะครับหมายเลข7นะครับ ต่อไปหมายเลข8นะครับ หมายเลข8เป็นหลวงพ่อทบนะครับรูปหล่อโบราณหลวงพ่อทบนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข8รูปหล่อโบราณนะครับหลวงพ่อทบวัดชนแดนนะครับ หมายเลข9เป็นรูปหล่อโบราณหลวงพ่อเงินครับ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะครับหมายเลข9นะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข10ก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับ เนื้อทองผสมเหมือนกันครับ หมายเลข11นะครับเป็นพระผงนะครับวัดนกนะครับสภาพใช้นะครับนี่ครับ พระผงวัดนกนะครับ อ่างทองนะครับนี่ครับมีชำรุด ด้านบนหน่อยนะครับด้านหน้ายังสมบูรณ์นะครับ วัดนกอ่างทองนะครับ12นะครับเป็นพระปิดตาเนื้อผงนะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ นี่ครับด้านหลังมีรอยจานนะครับเป็นเนื้อผงนะครับ เป็นเนื้อผงลงรักนะครับนี่ครับ ภาพเก่าๆหิ่งๆเลยนะครับ คมนะครับ หมายเลข13นะครับเป็นรูปถ่ายหลวงพ่อชมเลี่ยมเก่านะครับ รูปถ่ายหลวงพ่อชมเลี่ยมเก่าหมายเลข13นะครับ14นะเป็นหลวงพ่อปานนะครับพิมพ์ทรง หนุมานนะครับ หมายเลข15นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมนะครับวัดหนองโพนะครับ นี่ครับขอบกระบอกนะครับหูเชื่อมนะครับ เหรียญหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพ2482นะครับ หมายเลข16นะครับเป็นหลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ หลวงปู่ทวดเนื้อว่านหลังโรยแร่นะครับนี่ครับ หมายเลข16นะครับ17นะครับเป็นพระปิดตากระดูกผีวัดโพนะครับ ปิดตาเนื้อผงนะครับ กระดูกผีวัดโพนะครับ นี่17นะครับ18นะครับเป็นพระกิ่งหลวงพ่อมหาอาคมวัดดาวนิมิตนะครับนี่ครับ กิ่งมหาอาคมนะครับเพชรบูรณ์ครับเป็นเนื้อนวะนะครับ หมายเลข19นะครับ เป็นเม็ดแตงนะครับ เป็นเหรียญเม็ดแตงหลวงปู่หงนะครับนี่ครับได้ไม้เงี้ยนะครับ เม็ดแตงหลวงปู่หงนะครับ เป็นเนื้อฝาบาทนะครับ น่าจะ9องค์นะครับ9องค์นะครับ300 บาทครับหมายเลข20นะครับเป็นหลวงพ่อจรัญพร้อมกล่องครับเหรียญเลื่อนกรรมการนะครับ เหรียญเลื่อนกรรมการหลวงพ่อจรัญนะครับ จะตอกหมายเลขครับนะครับตอกโค้ดตอกหมายเลขครับกอไก่นะครับ กรรมการหมายเลขเป็นเนื้ออัลปาก้านะครับ เนื้ออัลปาก้าหน้าทองแดงนะครับนี่ครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะครับนี่นะครับปี47นะครับเนี่ยปี47นะครับ ทันหลวงพ่อปลุกเสกนะปี47หมายเลข21นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับหลวงพ่อคงนะครับ หล่อหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับ เป็นเนื้อทองผสมนะครับหมายเลข21นะครับ หมายเลข22นะครับเป็นหลวงพ่อเงินนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับเนี่ยครับคมลึกนะครับหน้าตาชัดนะครับ จอบใหญ่หลวงพ่อเงินนะครับ หมายเลข23นะครับเป็น จตุคามนะครับนี่ครับ ขนาดตั้งหน้ารถเลยนะครับนะครับ นี่นะครับจตุคามขนาดตั้งหน้ารถนะครับ ปี50นะครับนี่ครับ หล่อหนานะครับต่อโค้ดนะครับปี50นะครับ300 บาทนะครับออกจากวัด 2,000 บาทนะครับ จตุคามนะครับออกจากวัด 2,000 เอา300 บาทนะครับมี2กล่องนะครับ ออกจากวัด 2,000 นะครับ ปี50นะครับ นี่ครับรุ่น GD Line นะครับปี50นะครับ นี่นะครับเอา300 บาทนะครับจากวัด 2,000 นะครับปี50นะครับ10 กว่าปีแล้วนะครับ นี่ครับรอนาๆเลยนะครับ300 บาทนะครับแบ่งปันนะครับกล่องเดิมเลยนะครับ นี่นะครับ สนใจนะครับช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีวันเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆที่รับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามนะครับ สำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ